ถ้าอยากได้ skin สวยๆ ตัวละครเก่งๆ แต่ไม่อยากเติมแพงแล้วก็ต้องนี่เลย ร้าน PowerPay เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถโทรสอบถามหรือทักทางเพจ Facebook ไปได้เลยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับตัว Roadmap นะประจำเดือนกันยายนนะครับที่จะมาถึงนะครับ ก็หลังจากที่ผมเคยคุยเรื่องไทม์ไลน์การเปิดกาชาไปนะครับ ก็ตอนนี้มันก็ใกล้แล้วนะครับ สำหรับตัวอีเวนต์ของพวก collab นะแล้วก็ตัวละครต่างๆนะครับ ก็เลยจะมาคุยอีกสักครั้งหนึ่งครับ เพราะว่ามันมีอะไรอัปเดตมาเพิ่มด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้นะครับเป็นเว็บของทางเมืองนอกนะครับเขาทำไว้นะครับ ก็จะเป็น roadmap นะที่จะเกิดขึ้นใน เดือนกันยายนนะครับ เดี๋ยวผมเท้าความก่อนนิดนึงนะครับ ไปที่ตัวไทม์ไลน์เปิดกาชาหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงในอีเวนต์ของเจสซี่นะครับ แล้วตัวตู้กาชาตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นพาโวนิสนะครับ มาวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือวันอังคารนี้แล้วนะ เราจะเป็นตู้พาโวนิสนะครับ แล้วก็จะมีตัวอีเวนต์พาโวนิสด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ผมในมุมมองผมเนี่ยให้แนะนำให้ข้ามเลยนะครับ เพราะว่าน้องแค่แค่ทำตัว burn อย่างเดียวนะ เหมาะกับทีม burn นะครับ จับคู่กับซูริเอลอะไรเงี้ย นะครับ แต่ว่า damage ก็ไม่ได้รุนแรงมากมายอะไรนะ ทีนี้พอหมดวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเว้น ประมาณ สอง อาทิตย์เลยนะ แล้วก็จะไปเป็นอีเวนต์ต่อไปนะครับ นั่นคืออีเวนต์ของ อ่าเป็นไม่ใช่อีเวนต์สิเป็น episode ที่ เก้า นะครับ แล้วก็จะมีตู้กาชาของโรเบเลีย เนี่ยทีนี้มันก็จะเข้าสู่ตัว roadmap ของเดือนกันยายนแล้วนะครับ ในรูปนี้จะเป็นเฟรมอาร์มนะ จะมาสิ้นเดือนกันยานะครับ ทีนี้มาเริ่มต้น ของเดือนกันยายนกันก่อนนะครับ เนี่ยครับเริ่มต้นของเดือนกันยายนเนี่ยจะเป็น main story นะครับ chapter เก้า แล้วก็จะมีตัวละครครับน้องโรเบเลียนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเก่งมากนะ ผมเคยรีวิวไปในไลฟ์แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปแยกมาให้นะ เป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องของ พี วี อี นะครับ มี skill นะครับ ดูดเกจของศัตรูนะครับ รวมถึงบอสด้วย นะ แล้วก็มี skill ท่าไม้ตายนะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ย นะครับ attack down นะ ตาบอดนะครับ แล้วก็ติด slow ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะ ซึ่ง ไอตัว skill ที่ชะลอเกจของบอสและก็แล้วก็ศัตรูเนี่ย ในเกมนี้หาได้แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ น้องโรเบเลียก็เป็นตัวที่อยู่ใน tier ศูนย์เลยนะของเซิร์ฟเวอร์ Japan ณปัจจุบันนะครับ ก็ถ้าใครมีเพชรเหลือผมก็แนะนำให้เปิดนะ ตัวนี้เป็นตู้ธรรมดานะครับ ก็ต้องใช้ เพชรทั้งหมด สองร้อย ต้องเปิด สองร้อย roll เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่า ดวงเราแบบไม่ดีอะนะ มันจะไม่ใช่ตู้ collab นะครับที่ เก้าสิบ roll ก็ได้แล้วอะไรเงี้ย นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้แรกนะนะครับ ถัดมาครับจะเป็นอีเวนต์นะครับ ชื่อ Encounter at Enatropia นะครับ อันนี้จะเป็นอีเวนท์ที่มีตัวละครครุนนะครับ ครุฑอะนะครับ ตัวเนี้ย นะครับ ตัวครุฑเนี่ยเข้ามานะ ก็จะเป็นอีเวนต์แทรกนะครับ เป็นอีเวนต์แทรกนะ ช่วงกลางเดือนแน่ๆเลยนะครับ ตัวอีเวนต์แทรกเข้ามานะ ตัวนี้ก็เฉยๆนะครับ สามารถข้ามได้นะครับ ตัวครุฑนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ collab แล้วนะครับ Flame Arm Girl นะ จะเป็นน้องสเตเลตนะครับ แล้วก็เป็นน้อง แบสลาดนะครับ สองสองตัวเนี้ย เป็นตัวละคร limited นะนะครับ โดยเฉพาะสเตเลตเนี่ยเป็นตัวละคร top tier เลยนะครับ ส่วนเบสลาดเนี่ยถ้าเกิดใครเพชรไม่พอจัดๆเนี่ยแนะนำให้ข้ามนะครับ ถ้าเกิดใครมีเพชรเพียงพอเนี่ยแนะนำให้เปิดทั้งคู่เลยนะครับ สองตู้นี้นะครับ แยกตู้กันนะครับ ตู้ละ เก้าสิบ roll นะ ก็ใครที่มีเพชรนะครับ แนะนำจริงๆนะ ต้องเปิดเลย น้องสเตเลตจะเป็น meta พี วี พี นะครับ เป็นอีกยาวเลยนะ โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ เป็นตัวละครสีฟ้านะ มี skill Counter Attack ด้วยนะครับ ก็จะมาแทนไลล่าใน พี วี พี นะครับ ตัวนี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ skin นะครับ จะมี skin มาขายนะ จะเป็น skin ของน้องเนมฟิเลียนะครับ น้องน้องน้องเนมฟิล่านะขออภัย แล้วก็น้องไมกะ น้องเฮียริน น้องชิโตเซะ แล้วก็น้องโทนี่นะครับ จะเข้ามาเป็น skin summer นะ ใครที่ชอบตัวละครตัวไหนก็จัดได้เลยครับ บอกเลยว่าเซตนี้ น่ารักทุกตัวเลยนะ น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นในเรื่องของ Battle Pass นะครับ จะเป็นชิฮายะนะครับ ชุดว่ายน้ำน่ารักมาก อันนี้จะเป็น Battle Pass ที่เราต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับ Battle Pass จะมี สอง แบบ แบบที่ ได้ของรางวัลข้างล่างนะครับ แล้วก็แบบที่เพิ่มตัว skin เข้ามานะครับ น้องชิฮายะก็ต้องซื้อแบบเพิ่มนะ จะแพงขึ้นนะ ประมาณห้าร้อยกว่าบาท นะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาน่าสนใจมากเลยคือ Guild War นะครับ อันนี้ครับ นี่ อันนี้เพิ่มเข้ามา ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นยังไม่เข้ามาเลยนะ คาดการณ์ว่าน่าจะเข้าพร้อมกับเซิร์ฟเวอร์ global นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ มีเข้ามาเท่านั้นนะ สนุกแน่นอนนะครับ ใครที่ ยังไม่มีกิลหรือมีกิลที่ไม่ค่อย active นะครับ ก็พยายามหากิลได้แล้วนะครับ นะถ้าเกิดของผมกิลมีที่ว่างก็จะเปิดรับนะครับ นะชื่อกิลยูชานะก็จะเปิดรับนะถ้าเกิดว่ามี สล็อตว่างนะครับ อ่าหลังจาก Guild War จะมีอะไรเพิ่มมาอีกนะครับ ก็จะมีในส่วนของอัปเดตเล็กน้อยก็คือ ในเรื่องของการฟาร์มด่านใน Cat of Battle อะครับ จะได้เลเวลเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ตัว Dark Zone นะครับ จะเพิ่ม ขึ้นมาอีก layer หนึ่งครับ เป็น layer หกนะครับ ตัว Dark Zone นะ ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ Roadmap นะของเดือนกันยายนนะครับ หลักๆนะครับก็จะมีโลเบเลียครับ ตัวที่น่าเปิดหานะ แล้วก็สเตเลตครับ กับเบสลาดครับสองอัน แล้วก็มี Guild War ครับผม สาม อย่างด้วยกันนะ เราเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะ Flame Arm Girl เนี่ยห้ามพลาดเลย Flame Arm Girl ถ้าดูไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ น่าจะมาปลายเดือนกันยานะ นะครับ แล้วก็ระหว่างทางโรเบเลียเนี่ยอาจจะมีน้องครุฑอะเข้ามานะครับ อยู่แถวๆนี้ นะครับ ก็ สนุกสนานแน่นอนครับเดือนกันยายนนะ มีกิจกรรมให้ทำกันตลอดแน่ๆนะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปวันนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ตัว roadmap ของเดือนกันยายนนะครับ ใครมีตรงไหนสอบถามก็ คอมเมนต์กันใต้คลิปได้ครับ หรือว่าจะส่ง message มาทาง Facebook ของทางช่องนะครับ Nuetae Channel ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ใครจะเปิดโรเบเลียนะครับ หรือใครจะเปิดเซเลตนะครับ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปกันหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับ งั้นลาไปก่อนแล้วครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย